และอ่าสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยครับ ช่องของผมชื่อว่า X-TEN Hobby ฟังอีกที X-TEN Hobby มีตัว X ตัวตัว E ตัวมันวันวัดตามด้วยตัวตัว O ตัวซ้ำตัวอีกที และตามด้วยตัว Y รวมแล้วอ่านว่า X-TEN Hobby ตัวเลข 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 X-TEN Hobby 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 ตัวเลข X-TEN Hobby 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 ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยครับ ช่องของผมชื่อว่า X-TEN Hobby ฟังอีกที X-TEN Hobby มีตัว X ตัวตัว E ตัวมันวนวัดตามด้วยตัวตัว O ตัวซ้ำตัวอีกที และตามด้วยตัว Y รวมแล้วอ่านว่า X-TEN Hobby กดเลย X-TEN Hobby กดเลย กดเลย X-TEN Hobby.